พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะชอบทานมะเขือเทศเหมือนพลนะครับวันนี้เราจะเอามะเขือเทศเนี่ยนะครับมาทำเป็นเมนูง่ายๆนะครับเมนูไข่ที่สามารถรับประทานกับข้าวเนี่ยก็อร่อยแล้วเราจะทำมะเขือเทศผัดไข่ครับสูตรนี้เราใช้ต้นหอมทั้งหมด2ต้นด้วยกันนะครับเราจะหั่นส่วนโคนสีขาวออกนะครับตัวโคนสีขาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปผัดนะครับเราก็ซอยครับ ต่อมานะครับเราก็จะมีส่วนของกระเทียมนะครับกระเทียมเราซอยบางๆครับ แล้วก็มีขิงนะครับซึ่งขิงนะครับพลจะใช้ที่ขูด เราจะใช้อยู่ประมาณ1ช้อนชานะครับ นำส่วนประกอบทั้งหมดนี้นะครับมาแยกรวมกันไว้ครับ ใส่น้ำมันนะครับครึ่งช้อนโต๊ะครับสำหรับต้นหอมส่วนสีเขียวนะครับเราหั่นเป็นท่อนครับประมาณท่อนละ1นิ้วนะครับแบบนี้ครับ เราก็เตรียมไว้ครับ ไข่ไก่สูตรนี้เราใช้4ฟองนะครับเหล้าจีนน้ำมันงาเกลือ ตีให้พอเข้ากันนะครับ และสำหรับมะเขือเทศวันนี้พลใช้เป็นมุตินะครับเป็นมะเขือเทศทั้งผลนะครับแล้วก็ผิวก็คือปอกเปลือกนั่นเองเขาจะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ลูกยาวนะครับเป็นมะเขือเทศจากประเทศอิตาลีซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคนอิตาลีเนี่ยใช้มะเขือเทศทำทั้งซอสพาสต้าใช้ทำซอสพิซซ่านะครับแล้วก็มีเมนูต่างๆมากมายทีเดียวนะครับพลจะแยกออกมานะครับเรากรองส่วนของน้ำไว้ด้วยนะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับใส่ไข่ไก่ลงไปครับ เอาละครับลองดูนะฮะไข่ยังไม่ต้องแห้งนะครับแค่นี้พอแล้วครับนำออกจากความร้อนครับในกระทะใบเดิมนะครับไม่ต้องล้างครับเราใส่น้ำมันนะครับที่มีส่วนประกอบของโคนต้นหอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขิงนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวน้ำนะครับของมะเขือเทศเราใส่ลงไปแล้วเราเคี่ยวครับผมเราจะเคี่ยวให้ซอสเนี่ยข้นๆเลยนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับเกลืออีกเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ตัวเนื้อมะเขือเทศลงไปครับแล้วก็ไข่ครับที่เราแยกไว้เร่งไฟนะครับแล้วเราก็เคล้าเบาๆครับ สุดท้ายนะครับปิดไฟได้เลยครับต้นหอมที่เราแยกไว้นะครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมตักลงจานแล้วครับ มะเขือเทศผัดไข่สูตรนี้นะครับจะรสชาติออกหวานอ่อนๆผมเชื่อเลยครับว่าเด็กๆเนี่ยก็น่าจะชอบเช่นเดียวกันครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ